กิ่งต่ำสุดกิ่งล่างสุดควรจะห่างจากพื้นสักกี่เซนหรือระยะเท่าไหร่ดี วันนี้เกษตรตองแปดมีคำตอบให้กับเพื่อนๆครับ วันนี้เรามาแบ่งปันกันเพราะมีคำถามจากเพื่อนๆเข้ามาเยอะมากนะครับว่าเวลาเราปลูกทุเรียนแล้วเนี่ยกิ่งล่างสุดกิ่งต่ำสุดควรจะเคลียร์สักระยะเท่าไหร่ยังไงกันดี วันนี้ก็เลยจะมาแบ่งปันจากหน้างานจริงตอนนี้เรา on tour มาอยู่ที่จังหวัดระนองนะครับส่วนของพี่เทพซึ่งเมื่อวานเราไปไล่แต่งกิ่งกันนะครับรวมถึงการแนะนำแต่งกิ่งในส่วนของส่วนนี้ด้วยนะครับที่เป็นอายุสี่ปีแล้วนะครับก็เลยจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆเพราะว่าเมื่อวานเราไล่แต่งกิ่งแถวตรงกลางไปแล้วเดี๋ยวจะมาดูว่าแถวริมที่ยังไม่ได้แต่งเนี่ยลักษณะเป็นยังไงบ้างแล้วก็อธิบายไปพร้อมๆกันนะครับ อ่าจะสังเกตส่วนนี้ได้เลยนะครับเนื่องจากพี่เทพขึ้น กลับมาดูแลนะครับได้ประมาณปีเดียวแล้วตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้ มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการแต่งกิ่งนะครับแต่ ต้นเล็กชุดใหม่เนี่ยมีความเข้าใจการแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเป็นช่วงที่ กำลังชนมีลูกด้วยก็เลยยังไม่สามารถที่จะแตะเรื่องกิ่งอะไรได้มากนักนะครับแต่จะให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับเห็นไหมครับว่าถ้าเราไว้กิ่งต่ำจนเกินไปสิ่งที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างนะครับเพราะว่าตั้งแต่ตอนต้นเล็กนะครับต้องอธิบายก่อนตั้งแต่ตอนเราต้นเล็กๆเนี่ยถ้ากิ่งอยู่บริเวณนี้เขาก็จะอยู่บริเวณนี้เขาไม่ได้สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับต้องอธิบายก่อนหลายๆคนเข้าใจว่าเขาอยู่ตรงนี้แล้วแล้วเขาจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆกิ่งเขาอยู่ตำแหน่งไหนเขาก็จะอยู่ตำแหน่งนั้นไปเรื่อยๆนะครับสิ่งที่เขายืดหรือที่เขาสูงคือด้านบนครับด้านบนเขาจะยืดไปเรื่อยๆเพราะนั้นสังเกตถ้าเป็นดอกชุดนี้ขั้วเขาก็เท่านี้แล้วถูกต้องไหมครับขั้วก็เท่านี้แล้วลูกเนี่ยห้อยดินแน่นอน นะครับชุดเนี้ยลูกห้อยดินแน่นอนหรือถ้าเป็นกิ่งนี้ลูกก็ห้อยดินแน่นอนเพราะนั้นกิ่งต่ำๆแบบนี้เราไม่สามารถที่จะทำลูกได้นะครับประเด็นที่หนึ่งคือเราเลี้ยงก็เท่ากับเราเลี้ยงเปล่านะครับเราควรจะเคลียร์อย่างน้อยเนี่ย ถ้าเป็นต้นเล็กๆอย่างที่เราเคยแนะนำว่าถ้าได้สักหนึ่งฉัตรสองฉัตรสามฉัตรสี่ฉัตรพอได้สักสี่ฉัตรเราก็จะเคลียร์ฉัตรล่างเลย นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้ลดการแย่งอาหารบริเวณด้านล่างนะครับแล้วก็ที่สำคัญถ้าเรามีสักสามฉัตรด้านบนเขาก็จะมีกำลังมีชุดใบนะครับฉัตรหนึ่งเนี่ยประมาณสักห้ากิ่งก็จะมีประมาณสักสิบห้ากิ่งในการที่จะบำรุงทั้งกิ่งแล้วก็ใบให้ต้นสมส่วนขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไว้ข้างล่างมากจนเกินไปบางทีเขาจะใหญ่มากข้างบนก็จะไม่ค่อยสมส่วน นะครับอันนี้เป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมเราต้องเคลียร์ข้างล่างให้เร็วนะครับสองก็คือจะสังเกตเห็นไหมครับว่า จะมีการคุมอยู่บริเวณพื้นดินของเราทั้งหมดเลย ถ้าไปดูอย่างที่เราแต่งกิ่งถ่ายทำกันเมื่อวานนะครับจะสังเกตว่าแสงจะไม่สามารถลงมาบริเวณโคนได้เลย ก็หมายความว่าตอนเราที่จะเราทำโศก นะครับทำโศกก็คือช่วงที่เราอดน้ำช่วงที่เราต้องการให้ดินแห้งอ่าให้มีทุเรียนมีความโศกมีภาวะความเครียดที่จะทำให้กระตุ้นในการออกดอกได้ค่อนข้างดีโดยธรรมชาติของเขาเนี่ยก็จะทำยากนะครับเพราะว่าใบคลุมตลอดแสงไม่ส่องลมไม่โกรกนะครับดินก็แห้งช้าก็จะทำให้การติดลูกติดผลของเราเนี่ยช้าไปด้วยนะครับเผลอๆบางที่เห็นไหมครับบางต้นอันนี้ยิ่งเป็นปีแรกนี่จะเห็นชัดเลยก็จะเปอร์เซ็นต์การออกจากค่อนข้างน้อยเลยแต่ฝั่งไหนที่กิ่งสูงหน่อยนะครับแล้วก็แสงส่องได้ลมโกรกถึงเนี่ยก็จะเปอร์เซ็นต์การติดเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับนี่จึงเป็นอีกเหตุผลสำคัญว่ากิ่งล่างถ้าตอนโตขึ้นเนี่ยเราไม่ควรจะไว้แล้วนะครับแล้วทำไมตอนตัดแต่งกิ่งเล็กๆของเราเราจะย้ำเสมอว่าให้เคลียร์กิ่งล่างอย่างที่บอกเห็นไหมครับอ่ากิ่งที่ขนานกันเนี่ยอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถทำลูกได้ นะครับกิ่งที่ขนานกิ่งเล็กกิ่งผิดรูปผิดรูปเนี่ยครับจิ้มต่ำลงแบบนี้ นะครับเราก็จะเคลียร์ไว้เลยเพื่อให้เขาไปเลี้ยงกิ่งหลักๆที่เราจะพัฒนาในโครงสร้างในการทำกิ่งต่อไปเขาก็จะใหญ่แบบนี้ นะครับอันนี้คือเป็นเหตุผลว่าคือ สูงแค่ไหนให้เราประเมินเลยนะครับเพราะลูกขั้วเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีหกสิบเซนขึ้นเพราะนั้นระยะสูงก็ต้องหกสิบเซนขึ้นไปเป็นอย่างน้อยนะครับรวมถึงอยู่เหตุปัจจัยอื่นๆด้วยเช่นถ้าคุณยกโคกสูงนะครับถ้าคุณยกโคกสูงเนี่ยเราก็จะไว้กิ่งต่ำหน่อยได้นะครับเพราะการทำงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการตัดหญ้าการเข้าไปฉีดนะครับคนที่เขายกโคกสูงเนี่ยเขาสามารถที่จะฉีดจากบริเวณด้านล่างได้ตัดหญ้าได้สะดวกแต่บางคนที่ยกโคกอย่างนี้ถือว่าไม่ได้สูงมากนะครับไม่ได้สูงมากเนี่ยลองคิดดูว่าเวลาเราตัดหญ้าเห็นไหมครับมันก็จะติดตามต้นตามใบแบบนี้ด้วยส่วนหนึ่งสองตอนเราฉีดยานะครับฉีดยาฉีดฮอร์โมนเราต้องเห็นไหมครับถ้าเราจะฉีดเข้าวงในเราต้องเดินเข้ามาตรงนี้หนึ่งรอบ แล้วก็ฉีดพ่นถูกต้องไหมครับพอจะฉีดฝั่งนู้นเราก็ต้องเดินออกมา แล้วเราก็ไปฉีดฝั่งนู้นอีกเพราะนั้นการทำงานเนี่ยมันจะต้องเดินเข้าเดินออกแบบนี้ อย่างน้อยประมาณสามรอบถึงจะทั่วนะอันนี้พูดถึงคนที่เขาฉีดแบบละเอียดนะครับ ต้องต้องเดินเข้าเดินออกถึงสามรอบแต่ในทางกลับกันถ้าเป็นสวนใหญ่ๆเขาจะเคลียร์กิ่งต่ำพวกนี้ออกหมดเลยครับ อ่าอันนี้อาจจะไล่ปีนะครับแรกๆอาจจะยังไว้บ้างเพื่อทำลูกก่อนแต่พอต้นเขาเริ่มสูงไปเรื่อยๆเขาก็จะเคลียร์ตรงนี้เลยเพื่ออะไรครับเพื่อว่าเวลาเขาฉีดยาเขาก็จะเดินเข้ามาทีเดียว แล้วก็สามารถเดินรอบได้เลย อ่าเห็นไหมครับเขาสามารถเดินรอบได้เลยเพราะว่ากิ่งต่ำไม่ได้มีขวางเขาแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปการไว้เนี่ยอย่างน้อยถ้าเราปลูกกินเองนะครับก็อย่างน้อยก็ต้อง หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนขึ้นไป อ่าถ้าใครปลูกเป็นเชิงธุรกิจนะครับก็จะแนะนำให้สูงขึ้นมานิดนึงตามขนาดโคกของเรายิ่งโคกสูงอาจจะไว้ต่ำได้แต่ถ้าโคกไม่สูงเราต้องไว้กิ่งสูงๆเลยเพื่อง่ายต่อการทำงานของเรานะครับอันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมควรต้องตัดแต่งกิ่งเพราะว่าไม่ว่าจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องการทำลูกการบังแสงนะครับแล้วก็ในส่วนของ เนี่ยครับ ในส่วนของการเข้าไปทำงานการฉีดพ่นก็จะมีผลทั้งหมดเลย อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ เพื่อนๆลองพิจารณาในส่วนของเราเองนะครับ ว่าเราปลูกเอาไว้กินเองหรือเปล่า ปลูกเชิงธุรกิจเน้น ระยะเวลาในการทำงานอย่างปุ๋ยฮอร์โมนนะครับ ที่เราแนะนำกันเนี่ย อย่างตัว เจ ซี Grow หนึ่ง ที่เราพูดถึงกันเป็นประจำเนี่ย ที่เขาฉีดพ่นเพื่อบำรุงใบทำให้ใหญ่หนาดำมันเนี่ย ถ้าฉีดเขาต้องฉีดช่วงเช้าถูกต้องไหมครับ ฉีดช่วงเช้าเนี่ย เอ่อ เราก็จำเป็นที่จะต้องนะครับเร่งต่อการทำงาน เช่นบางคนเนี่ยอย่างที่เราไปดูแลอย่างอย่างที่การเนี่ย ส่วนที่การเนี่ยส่วนมีสุขเนี่ยปรากฏว่าหมื่นต้น <laughs> หมื่นต้นอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา ต้องเดินเข้าเดินออกเนี่ยเราจะใช้เวลาหรือแรงงานถึงสาม สามรอบหรือสามครั้ง แต่ถ้าเรามุดเข้าไปทีเดียวแล้วเราฉีดพ่นได้เลย ระยะเวลาการที่จะฉีดช่วงเช้าอย่างเดียวเขาถึงทัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อเลยอยู่ที่การบริหารจัดการในสวนของเราด้วยนะครับ อันนี้ก็คือความหมายสำคัญว่าทำไมเราควรถึงจะต้องเคลียร์บางส่วนเพื่อให้ง่ายต่อการทำงานนะครับ ช่วงท้ายนี้ก็ฝากไว้สำหรับตัวปุ๋ยน้ำ เจ ซี Agro หนึ่งนะครับ ที่เราจะฉีดพ่นในการบำรุงเนี่ยตัวนี้จะเป็นทั้ง ยี่สิบสามศูนย์ศูนย์ มีทั้งในส่วนของ แมกนีเซียมทำให้ใบใหญ่หนาดำมัน แล้วก็มีกลุ่มรองเสริมอื่นๆด้วยนะครับ เนื่องจากเขาเป็นกระบวนการหมัก ถ้าเพื่อนๆเปิดฝาออกมาดมกลิ่นออกมาเนี่ยเราจะได้ กลิ่นที่เป็นกระบวนการหมักเลย แล้วก็เนื้อเขาจะค่อนข้างเข้มข้นมาก ใช้ได้ทั้งกระแทกใบใหม่ขยายใบเดิม แล้วก็ฉีดได้ทุกระยะใบเลย นะครับ แต่ถ้าเป็นฮอร์โมนทั่วไปเนี่ยเขาต้องแยกครับ ระยะที่กระแทกใบใหม่ก็ต้องใช้อีกตัวหนึ่ง ขยายใบเดิมก็ต้องใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้านทานสภาพอากาศ sunburn หรือว่าสะบัดร้อนสะบัดหนาวก็ต้องใช้อีกตัวหนึ่ง แต่ตัวนี้เขาจะเป็นตัวรวมมาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราใส่ไว้ในตะกร้าสีเหลืองให้เพื่อนๆไปเลือกใช้กันด้วยนะครับ แล้วช่วงนี้เนี่ยทาง TikTok ก็จะมีคูปองส่วนลดค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ถูกกว่าไปซื้อตามศูนย์อีก เพราะว่านี้เป็นส่วนลดพิเศษทาง TikTok เขาส่งเสริมให้นะครับ ตามเทศกาลตามช่วงต่างๆกับเพื่อนๆก็สามารถซื้อเข้าไปใช้กันได้เลยนะครับ รวมถึงอุปกรณ์ตัดแต่งกิ่งต่างๆ เดี๋ยวเราใส่ไว้ในตะกร้าสีเหลืองให้กับเพื่อนๆไปเลือกใช้กันด้วย ไม่ว่าจะเป็นกิ่งแบบนี้นะครับ เห็นไหมว่ากรรไกรตัดกิ่งที่เราเคยแนะนำเนี่ย ถ้ากิ่งประมาณนี้ยังพอไหวนะครับ ตัดได้นะครับ ถ้ากิ่งขนาดนี้ กรรไกรสีเหลืองของเราที่ เอ่อเป็นกรรไกรแบบสามจังหวะ เดี๋ยวเราขึ้นรูปแล้วก็ใส่ไว้ในตะกร้าด้วย ก็จะเป็นเหล็กแบบ เอส เค ไฟว์ ไม่เป็นสนิมง่าย แล้วก็สามารถตัดแบบสามจังหวะตรงนี้ได้เลย นะครับ ก็ทำให้ตัดแต่งกิ่งได้ง่าย แล้วก็กิ่งใหญ่ๆก็สามารถตัดได้นะครับ รวมถึงถ้าใหญ่ขึ้นมาอีกระดับนี้ เราก็จะแนะนำเป็นเลื่อยพับที่เป็นแบบ เอส เค ไฟว์ ของเรานะครับ ตัวนั้นก็จะมีในส่วนของตัวอย่างที่เราถ่ายทำกันเมื่อวานนะครับ ว่าเขาจะตัดแบบง่ายมากนะครับ ไม่ติดเพราะเขาจะมีร่องระหว่างกลาง ทำให้เวลาเลื่อยทั่วไปเนี่ยถ้าเขาเสมอตลอดเนี่ยประมาณสักสามครั้งจะติดแล้วครับ แต่ตัวนี้สามารถเลื่อยต่อเนื่องได้เลย แล้วก็ค่อนข้างคมเลยทำให้แผลไม่ค่อยฉีกขาดนะครับ กรรไกรตัดกิ่งก็เหมือนกันครับ ถ้าไม่คมเนี่ยมันจะทำให้แผลฉีกขาด เชื้อโรคเข้าได้ค่อนข้างง่าย นะครับเราก็จะต้องแนะนำเลยยิ่งการป้องกันเชื้อโรคเนี่ยจริงๆก็คือตัวฮิวสองนะครับเวลาเราตัดแต่งเสร็จเราก็ใส่ตัวป้องกันเชื้อโรคโดยการฉีดพ่นตัวฮิวสองเข้าไปควบคุมเลยนะครับไม่ให้เชื้อราเข้าออกเลยนะครับเดี๋ยวเราใส่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าสีเหลืองให้เพื่อนๆไปเลือกใช้ด้วยในสวนในการบริหารจัดการการตัดแต่งกิ่งแล้วก็ฮิวสองเนี่ยจะไม่ฆ่าเชื้อดีที่เขียวๆแบบนี้นะครับเพราะนั้นต้องขอบคุณนะครับทุกการติดตามทุกการสนับสนุนในช่องของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนด้วยคอมเมนต์ด้วยการสั่งซื้อสินค้าที่มาเข้าร่วมที่สนับสนุนในช่องของเราทุกรายการเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกใจขอบคุณทุกการแชร์แบ่งปันออกไปเพราะรอยยิ้มของเกษตรกรไทยคือความสุขใจของเราครับ